เด็นหนึ่งนะครับในการแถลงข่าวประจำวันที่รองโฆษกทีมโฆษกกองทัพและก็ทีมโฆษกของคสช.ตอบคำถามนักข่าวนะครับกรณีของนายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมทนายความของพันตำรวจโททักษิณ ประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นในต่างประเทศ พันเอกวินไทยระบุนะครับว่าคสช.ยังเน้นวิธีการทางกฎหมาย แต่เนื่องจากเป็นการเคลื่อนไหวในนอกประเทศจึงต้องประสานกับกระทรวงต่างประเทศเพราะเนื้อหาชัดเจนว่ามีผลกระทบต่อความไม่สงบในประเทศ พฤติกรรมที่ว่านี้ได้ทำมานานแล้วแต่ยังเข้าถึงตัวได้ยาก ก็จะใช้วิธีการในช่องทางการสื่อสาร ไปฟังบางช่วงบางตอนช่วงนี้นะครับ
ขณะนี้เนี่ยถ้าเกิด คงจะต้องใช้วิธีการทางด้านกฎหมายนะครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ภายนอกประเทศก็อาจจะต้องมีวิธีการที่จะดำเนินการอาจจะต้องประสานกับทางกระทรวงการต่างประเทศเพราะถือว่าลักษณะเนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อหาที่เป็นส่วนหนึ่งของความไม่สงบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลักษณะพฤติกรรมเนี่ยก็ทำแบบนี้มานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่า ยังไม่ คือยังเข้าถึงตัวเลยเนี่ยยังคงยากอยู่ขณะนี้ก็คงต้องใช้ช่องทางในการที่จะตัดช่องทางการติดต่อสื่อสารซึ่งขณะนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ
แต่คราวนี้มันมีกรณีที่ว่าสื่อได้มีการนำข้อมูลมาเผยแพร่ตรงนี้เนี่ยสื่อไทยสามารถที่จะเอามาเผยแพร่ได้ไหมคะข้อมูลตรงนั้น
ขณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าก็ไม่ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ายังอยู่ในช่วงขั้นตอนของการดำเนินการอยู่นะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้การเคลื่อนไหวทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ต่างประเทศนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีกำลังดำเนินการหามาตรการอยู่แต่ในขณะนี้สิ่งที่ทำแล้วคือ ทำการใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือใช้วิธีการปิดกั้นให้ได้มากที่สุดครับผม